เข้าใจแล้วครับคุณต้องการให้สคริปต์นี้แปลเป็นภาษาไทยแทนภาษาโปรตุเกสบราซิลพร้อมโครงสร้างเดิม เจ็ดร้อย คำ ไม่มีหัวข้อ มี Hook เปิดเร็ว สามสิบ วินาที แนะนำช่อง GearHub แล้วเล่าเนื้อหาเต็มๆเกี่ยวกับ F สามสิบห้า EX และ F สามสิบห้า FX ขีดขีดขีด ลองจินตนาการถึงเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำสมัยจนสามารถกำหนดขอบเขตใหม่ของการบินทางทหารได้อีกครั้ง รวมแนวคิดปฏิวัติที่ถือกำเนิดมาตั้งแต่ยุค เก้าสิบ และถูกตีความใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วถ้าผู้ออกแบบตำนาน YF ยี่สิบสาม ซึ่งเกือบจะเอาชนะ F ยี่สิบสอง Raptor ได้กลับมามีโอกาสสร้างมุมมองใหม่ของเครื่องบินรบล่องหนยุคอนาคต คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่คือที่มาของแนวคิด F สามสิบห้า EX และ F สามสิบห้า FX นักล่าทางอากาศที่อาจจะเปลี่ยนเกมทั้งหมด แต่คำถามคือมันจะกลายเป็นจริงได้หรือไม่ และราคาของมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ เรามาเจาะลึกกันตอนนี้เลย ขอต้อนรับสู่ GearHub ช่องที่จะพาคุณสำรวจเทคโนโลยีทางทหารและการบินระดับโลก ทั้งเครื่องบินรบรถถังเฮลิคอปเตอร์และอาวุธล้ำสมัยต่างๆ ถ้าคุณหลงใหลในพลังของท้องฟ้าและสนามรบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ตอนนี้ถึงเวลาทำความรู้จักกับไอเดียสุดบ้าบิ่นของปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว F สามสิบห้า EX และ F สามสิบห้า FX ยังไม่ใช่รุ่นผลิตจริงแต่เป็นแนวคิดที่มาจากวิศวกรผู้ออกแบบ YF ยี่สิบสาม หรือที่รู้จักในชื่อ Black Widow ไอ ไอ เครื่องบินที่หลายคนมองว่าบางด้านเหนือกว่า F ยี่สิบสอง ด้วยซ้ำแนวคิดของเขาคือถ้า F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ คือกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศหลายประเทศ ทำไมไม่ลองสร้างรุ่นที่เหนือกว่านี้ ทางด้านการพรางตัวและการรบขั้นสูง F สามสิบห้า EX จะเป็นรุ่นที่เน้นพิสัยการบินไกลขึ้น บรรทุกอาวุธได้มากขึ้น และมีเซ็นเซอร์อัจฉริยะกว่าเดิม ส่วน F สามสิบห้า FX จะก้าวไปอีกขั้นด้วยดีไซน์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก YF ยี่สิบสาม เส้นสายคมเข้มลักษณะเน้นพรางตัวขั้นสูงเป็นการผสมผสานระหว่างความยืดหยุ่นของ F สามสิบห้า กับดีไซน์ล้ำยุคของ Black Widow ไอ ไอ หัวใจสำคัญคือเครื่องยนต์ใหม่ที่ Pratt and Whitney กำลังพัฒนาเพื่อต่อยอดจาก F หนึ่งร้อยสามสิบห้า ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเพิ่มแรงขับประหยัดเชื้อเพลิงและสามารถรักษาความเร็วเหนือเสียงได้ต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัย เอ ไอ ช่วยนักบินและความสามารถในการควบคุมโดรนรบแบบเต็มรูปแบบ ด้านการพรางตัว F สามสิบห้า FX จะใช้วัสดุใหม่ที่ดูดซับคลื่นเรดาร์และลดการตรวจจับด้วยอินฟราเรด เป้าหมายคือการทำให้เครื่องบินเกือบมองไม่เห็นทั้งต่อเรดาร์และระบบตรวจจับระยะไกล แต่ทั้งหมดนี้แลกมาด้วยราคาปัจจุบัน F สามสิบห้า เอ มีราคาประมาณ เก้าสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องถ้าเป็นแนวคิด F สามสิบห้า EX หรือ FX ที่อัดแน่นด้วยเครื่องยนต์ใหม่และเทคโนโลยีขั้นสูง ราคาสามารถพุ่งไปเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องได้ง่ายๆ และต้นทุนการบินอาจสูงกว่า ห้าหมื่น ดอลลาร์ต่อชั่วโมง สำหรับประเทศที่ใช้งาน F สามสิบห้า อยู่แล้ว เช่นญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อิตาลี หรือแม้แต่ประเทศที่กำลังมองหาอย่างบราซิล ความคิดที่จะได้รุ่นที่ก้าวกระโดดกว่าเดิมถือว่าน่าสนใจ แต่ปัญหาคือภาระงบประมาณมหาศาล อย่างไรก็ตามความเหนือกว่าทางอากาศที่ได้รับ อาจจะทำให้คุ้มค่าในสายตาของกองทัพ สิ่งที่น่าทึ่งคือแม้จะผ่านไปหลายสิบปีมรดกของ YF ยี่สิบสาม ยังคงเป็นแรงบันดาลใจแนวคิดของมันไม่เคยหายไปตรงกันข้ามกลายมาเป็นแรงผลักดันให้เกิดแนวคิดใหม่ๆอย่าง F สามสิบห้า EX และ FX ในปัจจุบัน คำถามคือเราจะได้เห็นเครื่องบินเหล่านี้บินจริงหรือไม่ บางทีอาจจะไม่ตรงตามแบบที่จินตนาการไว้ แต่แนวคิดเหล่านี้มีโอกาสสูงที่จะส่งผลต่อการอัปเกรด F สามสิบห้า หรือแม้กระทั่งการกำเนิดของเครื่องบินรบเจเนอเรชันใหม่ สุดท้ายแล้วการรบทางอากาศในอนาคตจะไม่ได้วัดกันแค่ความเร็วหรือความคล่องตัว แต่จะอยู่ที่ใครสามารถรวม เอ ไอ เซนเซอร์อัจฉริยะการพรางตัวขั้นสุด และการรบแบบเชื่อมต่อเครือข่ายได้ดีกว่ากัน F สามสิบห้า EX และ FX จึงไม่ใช่แค่แนวคิดบนกระดาษแต่เป็นภาพสะท้อนของทิศทางอนาคต แล้วคุณล่ะคิดว่า F สามสิบห้า EX และ F สามสิบห้า FX จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนของอำนาจทางอากาศ หรือจะเป็นเพียงแค่ไอเดียที่ไม่เคยก้าวข้ามห้องออกแบบ คอมเมนต์ความคิดเห็นไว้ด้านล่าง และแชร์ให้เพื่อนๆที่ชื่นชอบเทคโนโลยีการทหารได้รู้กัน นี่คือ